ครับสวัสดีครับนี่เจอใช่ไหมครับวันนี้ก็อยู่บ้านสวนครับวันนี้ก็จะมา เพาะ ต้นไม้นะสมุนไพรไทยนะครับต้นประดงเลือดนะครับ หรือว่าเป็นยาอายุวัฒนะของไทยเรานะครับ รักษาหลายหลายโรคนะครับ ก็จะมี ดูต้นก่อนแล้วกัน ต้นลักษณะนี้ใบลักษณะนี้จะมีตามเขานะครับตามเขา จะออก ทางรากนะครับขยายพันธุ์ทางราก ต้นเหมือนใบใบใบถอนฮะแต่ไม่ใช่ใบถอน แช่น้ำแล้วจะออกแดงๆนี่นะฮะราก นะก็เอามา สามสี่ต้นอยู่มั้งขุดจากรากนะครับเนี่ย รากนี้ แช่น้ำเอ่อ ก็มี ใช้ลำต้นนะแช่น้ำนะครับ ประดงประดงเลือดนะฮะแช่น้ำแล้วดื่มนะครับ แก้โรคตับนะครับ โรคตับระยะสุดท้ายได้นะครับ โรคตับหลายโรคอยู่นะครับช่างแมวแต่รู้แน่ว่ารักษาโรคตับ แล้วก็บำรุงเลือดสำหรับ สตรีนะฮะใช้ดองเหล้านะครับ ใช้ไอ้ตัวเนี้ย เปลือกนะครับเปลือก เปลือกนี่ใช้ ถากๆแล้วก็ดองดองดองเหล้าขาวได้นะครับดองยา แล้วก็ แก้ปวดเมื่อยนะครับ รักษาหลายโรคอยู่นะครับช่างแมวก็ไม่ค่อยรู้ประสบคุณก็แต่ก็ เอามาชำนะครับ ก็ถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะของไทย เดี๋ยวดูตรงไอ้นี้ ตรงลำเขานะครับลำต้นก็จะเป็นไม้ใหญ่นะครับไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่ใหญ่อยู่ นะครับ เปลือกจะหนาอยู่นะครับ นี่ตัดมาบางส่วนนะครับ นี่นะถากถากเปลือกลำต้นก็ใช้ต้มนะครับใช้ได้ตั้งแต่ ลำต้นยันรากนะครับแต่ขยายพันธุ์ทางรากนะครับ โอเคเราจะขยายกัน ก็เอามาสี่ต้นนะครับจะขยายปลูกที่สวนนี่แหละ เดี๋ยว สับ รากหนึ่งก่อนใช่ครับ โอเค นี่ก็ต้นยาแล้วกันนะฮะ สมุนไพรไทยเรามีมีเยอะนะครับ ใส่กระถางนี่แหละ โอเค มาใส่กระมะพร้าวหน่อยแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ย กาบมะพร้าว แล้วก็ดินดินแดง ก็ดินไว้กลางๆแล้วกันนะฮะ จำลองว่าอยู่ จะออกตามเขานะครับพวกเขา เป็นไม้หายากอยู่ มาถามช่างแมว แล้วก็ต้องใส่ หินหินด้วย หินด้วยแล้วกันนะครับ บรรยากาศเหมือนอยู่เขา เราจะชำให้เขาออกออกรากก่อนนะครับ พอดีเขา ชำทางรากนะครับ หมายแล้วแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ ดินหมักแกบนะดินหมักแกบ ดินใส่ไว้ตรงกลางแล้วกัน แล้วก็ปุ๋ยนะครับ กาบมะพร้าว แล้วก็ดินแดงอีกหน่อย เรียนเหมือนบรรยากาศเหมือนอยู่ในเขานะครับ เขาออกรากก่อนแล้วค่อยปลูกที่สวนนะครับ ก็แกบนะ ประมาณนี้นะครับ ก็ต้องรดน้ำหน่อยนะครับ เสร็จสับ สีลำต้น โอเคแล้วก็รดน้ำหน่อยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ ต้นยาสมุนไพรเรานะครับสมุนไพรไทย เรียกว่าเป็นยาอายุวัฒนะเลยแล้วกันนะครับ รักษาหลายโรคนะครับ บำรุงเลือดบำรุง รักษาโรคโรคตับนะครับที่เคยเคยรักษาเห็น เขาไปรักษากันถามผู้รู้นะครับ ระยะสุดท้ายอะไรต่างๆก็แล้วแต่คนถูกนะครับแต่ละคน ก็เรียกว่าต้นประดงเลือดนะครับ หรือว่าต้นยาอายุวัฒนะนะครับ รักษาโรคตับโรคอะไรหลายๆหลายๆโรคอยู่ เอามาฝากกันนะครับ ต้นสมุนไพรไทยยังไงก็ช่วยกดตามกด subscribe กดไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ เอาไว้ที่สวนนะครับ ไปปลูกเป็น ยานะยาอายุนะไว้รักษา เวลาเจ็บป่วยนะครับ